งงครับเล่นเล่นของแหลม ปั๊บ เฮ้ย ยังงงเลยครับเอ๊ะอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห
อะไร
โอ้โหตีกับหูเลยครับ
ไปคนนั้น
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเสียงดังอะไรเสียงดังอะไร
โอ้โห
เดี๋ยว ฉันถามแกหน่อยแกเป็นใคร
เอ้า นี่มึงไม่รู้จักกูเลย
ไม่รู้
ถ้ามึงรู้แล้วมึงจะหนาว กูไปย่าผาน้องเว้ยมึงทำอย่างนี้กูเดี๋ยวมึงได้ตายเนี่ย
มึงหน้าหวานนักเหรอ
อะไรนะ บอกชื่อฉันว่าใหม่สิ ชื่ออะไรนะ
กูพญาผาน้อง
อ๋อ นึกว่าใคร ที่แท้ ไอ้ผาดองนี่เอง
โอ้
โอ้โห
วาย
อย่าให้มันไปไหน
เอาแล้วมึงไม่เอาให้เก็บ
นี่ แล้วนี่พวกเจ้าเป็นใครเนี่ย
ฉันนี่ ชื่อไอ้ไพเป็นลูกของพ่อขุนวิชัยกับแม่เฟื่องฟ้า
ไม่รู้ของเพื่อนฟ้าเอ้า นี่ก็เป็นหลานลุงนะสิหลานลุง แม่ไม่ได้เจอตั้งนานแม่รูปร่างหน้าตาหล่อจังเลย
ไอ้กล้วย
ฮะ
ลงแขกดิ
หันหลัง
โอ้โห ค่อยๆหน่อย โอ้โห
เดี๋ยวผมเสียตรง
ไอ้ผมมึงเสียมาตั้งแต่เกิดแล้ว
เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ย ผู้หญิงชื่อพี่เพร์ลมาที่นี่หรือเปล่า ถามว่ามาหรือเปล่า
มาครับ
อยู่ไหน
เฮ้ยมึงพูดครับเหรอ
อย่าพูดครับไม่ชอบไม่ชอบ
โอ้ไม่ชอบพูดครับ ไม่ชอบพูดครับเข้าใจไหม
มาเว้ย
เอ้ยมึงไว้อะไรอ่ะฮะ มึงไว้อะไร
ไว้กับใครไว้กับใครอย่ามาทะลึ่ง
ทำไม มันเป็นอะไรกับมึง
ทำไมเหรอมึงกล้าทำไมเหรอ
เฮ้ยใจเย็นก่อน มึงคนประเภทไหน
หาเรียกกูตลอด
ได้
ตอนนี้พี่เพร์ลอยู่ที่ไหน
กูให้ลูกชายแสงเข้าเมืองกูขี่ม้าลากมันกลับไปหาพ่อมันแล้ว
อะไรนะ แล้วแกรู้ไหม ว่าพี่เพร์ลมันตั้งท้องอยู่อ่ะ
ก็รู้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกู
ทั้งที่แกรู้แต่ยังกล้า กล้าท
โอ้ย
มึงรู้ว่าท้องมึงยังกล้าให้ขี่ม้าลากเมีย
ำมึงมัน
ว้า
เอ้ยใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยใจ
ว่าทนมานานแน่โอ้โห
ยิ่งเรื่องโดนมึงโดน เฮ้ยไอ้กล้วย
อะไรของมึงนะ เอาไปแม่งก็เยอะเลยเว้ย โอ้
ผมหน้าหมีมันเฮ้ย
ฮะ
มึงไปเอาม้ามาดิไปเอาเชือกมาด้วย
ได้เลย
แกฟังใช้ดีนะลุง เดี๋ยวฉันเนี่ยจะขี่ม้าแล้วลากแกตามพี่เพลินไป
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก
จะไปไหนล่ะ
ใจเย็นๆค่อยๆพูดอย่าทำลุง
ไม่ต้องพูด เงียบปากเงียบปากอย่าให้ได้ยินเสียงเลย
อย่าทำลุงลูก ลุงแก่แล้ว
บอกให้อย่าให้ได้ยินเสียงเลยอย่าให้ได้ยินเสียงเลย
มาครับโอ้โห
เฮ้ยกล้วยเว้ยอยู่นี่เว้ยกล้วย
ผมสาวมา
เอาม้าตัวนี้ที่ลากลุงอะ
เป็นยังไงดูลีลาดูลีลา ไปเชือกอะ
เชือกเดี๋ยวก่อนเด็กเอามาทีละอย่างแหมไอ้โลภมากจัง
อย่าทำลุง ลุงแก่แล้ว
มามามา
อย่าทำ ลุงคอขาดแน่เลย